สวัสดีค่ะ ครัวคุณรุ่งพามาชมสวนกุหลาบนะคะ ที่เราปลูก สอนการตัดแต่งกิ่งกุหลาบให้ออกดอกบ่อยๆนะคะ เมื่อวันที่ 1 สิงหานะคะ นี่ค่ะ เขาได้แตกใบและสวยแล้วก็ออกดอกเป็นช่อๆนะคะ อย่างนี้เราก็สามารถตัดแต่งได้นะคะ ตัดดอกออกก่อนนะคะ แล้วดอกนี้ออกบานเมื่อไหร่ก็ค่อยตัดสั้นได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ดอกเริ่มร่วงแล้ว เริ่มเหี่ยวนะคะ โดนแดด อันนี้ก็ตัดอันนี้ไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ดอกนี้ร่วงแล้วค่อยตัดสั้นนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ โดนแดดค่ะ อันนี้ค่ะสามารถตัดได้นะคะ ไปเก็บแช่ตู้เย็นแล้วทำเป็นชาได้นะคะ ชากุหลาบ หรือว่าเอาไปปักเจกันนะคะ ก่อนที่ใบ กลีบจะร่วงนะคะ นี่ค่ะกุหลาบนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดดาวและ Subscribe ให้นะคะ นี่ค่ะ กุหลาบ ในดงนี้นะคะ เกือบ10ต้นใช้การปักชำหมดนะคะ นี่ค่ะ สามารถสอบถามเราได้นะคะ เรายินดีให้คำแนะนำนะคะ ในการปลูกกุหลาบนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็สามารถตัดดอกออกได้นะคะ เพราะมันเหี่ยว อีก2ดอกจะได้บานนะคะ ข้างล่างดอกไม่ค่อยสวยนะคะ กลีบเล็กค่ะ เพราะยังเล็กอยู่นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติ่งติดดาวและ Subscribe ของคุณลุงด้วยนะคะ ดงนี้นะคะใช้การปักชำเอานะคะ แค่นี้คุณก็มีความสุขนะคะ ดอกหอมด้วยนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ เวลาดูนะคะ ต้นนี้ก็สามารถตัดแต่งกิ่งได้นะคะ ถ้าดอกเขาร่วงหมดนะคะ เราก็ตัดสั้นเลยนะคะ แล้วตัดแต่งกิ่งใหม่ค่ะ แค่นี้เราก็มีความสุขกันนะคะ ไม้ดอกไม้ผลออกดอกนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดดิ่งติดดาวและ Subscribe ให้นะคะ เผื่อเรามีคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้มองเห็นเป็นคนแรกนะคะ มะลิเราก็ได้ตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดอกพุดก็ร่วงหมดแล้วนะคะ ลองทำกันดูนะคะ เรามีความสุขภูมิใจนะคะ ปลูกกุหลาบและกุหลาบออกดอกนะคะ อันนี้คือต้นแม่เขานะคะ ที่สามารถปักชำได้นะคะ อันนี้ก็จะปักชำทั้งหลายนะคะ นี่ออกดอกอีกแล้วนะคะ นี่ก็มีดอกนะคะนี่ค่ะ ใช้การปักชำหมดเลยนะคะ มีต้นแม่อยู่ต้นสองต้น ก็ สามารถขยายได้สิบสิบต้นนะคะ ลองทำกันดูค่ะ แล้วคุณจะมีความสุขแบบเรานะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ทั้งหอมทั้งสวยนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ